สถานที่จอดเรือจอดเรือคือมันจะเป็นที่สะพานสะพานบ้านเกาะกวางบ้านเกาะกวางเนี่ยคือการที่เข้าเข้าไปคือการเรือประกอบการของชาวบ้านไม่ว่าเรือประมงหรือว่าเรือการนำนำเรือการท่องเที่ยวที่เข้าไปมันลำบากเข้าไปนิดหนึ่งคือการทำให้ขึ้นตื้นเขินแต่อยากให้แก้ปัญหาสะพานเปิดสะพานให้กว้างขึ้นแล้วก็คือ ประมาณความลึกของพื้นที่อยากให้การการสัญจรคมนาคมของเรือที่เข้าออกมันได้สะดวกขึ้น และประการประการที่สามอยากจะได้ที่ว่า ท่าเรือ เรือประมงตอนนี้คือมีคือคุยเข้าๆกับในประชามติที่ว่าชาวบ้านด้วยนั่งนั่งปรึกษาประชุมด้วยกัน อยากจะได้พื้นที่ที่จอดเรือมาตรฐานขึ้นโดยใช้ประมาณเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่แต่มันขั้นตอนมันจะมีหนึ่ง สอง สามไม่ว่าป่าไม้หรืออุทยาน กรมเจ้าท่ามีส่วนร่วมของภาคประชาชนเพราะที่สถานที่แหล่งนี้ อยากให้คือมันเจ็ดหมู่บ้านของตำบลหนองทะเลคือใช้สอยตลอดแล้วก็คือเป็นเป็นเส้นทางหลักของด้านทางด้านทะเล แล้วก็ ท่านสสกิติก็รับนโยบาย เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเสนอ ของชาวบ้านเข้าไปแล้วก็คือนำไปเสนอแต่ที่ส่วนของ ท่านสส รับนโยบายไปเพื่อขับเคลื่อนเดินหน้าเพื่อเป็นแหล่งการท่องเที่ยวที่เป็นหน้าตาของจังหวัดกระบี่และเป็นของระดับประเทศหาประมาณเข้ามาพัฒนาในพื้นที่ เพราะสิ่งเหล่านี้ครับคือผมถือว่าท่านสสกิติ กิติธรกุลถือว่าวันนี้ การที่ท่านได้เข้ามาเป็นการจุดประกายของบ้านเกาะกวาง หรือว่าบ้านบ้านเกาะม่วงถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคือถามว่าเมื่อก่อนเคยมันจะแค่ แค่เทียนเล่มหนึ่งแต่ถ้าพอท่านมาจุดปั๊บเนี่ยมันก็สว่างสว่างเราก็เกิดความตื่นตื่นตัวขึ้นมาอยากจะได้ ให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นมาพัฒนาในตำบลหนองทะเลผมขอความ โครงการนี้ให้ท่านสสกิติกิติธรกุลไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอขอบคุณมากครับ